ต่อนนี้ไป ทุกคนให้พึง สำรวมใจของตนให้ดี นี่เราเรียกว่าการอบรม การอบรมมันก็ต้องมีผู้นำ มีเป็นผู้แนะนำ ผู้ฟังก็ทำจิตใจของตนให้ดี ทำความสงบใจ ลงไป มีสติสัมปชัญญะ ควบคุมจิต ให้ดี อย่าให้วอกแวก เวลาเช่นนี้แหละ เราจะรู้ได้ว่า จิตมันตั้งมั่นบ่หรือจิตไม่ตั้งมั่น มันจะรู้ได้เวลานี้นะเวลา ฟังธรรม เวลาควบคุมจิตใจ ถ้าเวลาเช่นนี้ยังควบคุมจิตไม่ได้ จิตยังฟุ้งซ่านเลื่อนลอยอยู่แล้วมันก็ใช้ไม่ได้เลย ถ้าไปภาวนาอยู่คนเดียวมันก็ยิ่งแล้วใหญ่ ยิ่งควบคุมจิตไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเราต้อง พยายามเพ่ง ความรู้สึกอันนั้นให้มัน เข้มแข็ง อย่าให้อ่อนแอ เพ่งความรู้สึกอันนั้นก็คือเพ่งจิตนั่นเองนะ ไม่ใช่อย่างอื่นใด จิตก็คือความรู้สึกนั่นเอง ดังนั้น เพ่งให้ มัน หยุดนิ่งอยู่ได้ มันไม่หยุดนิ่งเฉยเลยเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลยจิตนี้ เพราะนั้นต้องกำหนดลงให้แน่วแน่ เมื่อจิตไม่สงบ มันก็ไม่รู้จักทุกข์ มันเป็นงั้น ความไม่รู้จักทุกข์ก็เพราะจิตมันเลื่อนลอย จิตมันเลื่อนลอยไปตามทุกข์ ทุกข์นั่นมันไม่เป็นของนิ่ง ทุกข์ลักษณะของทุกข์นั่นเป็นเรื่องแปรปรวน เป็นเรื่องหวั่นไหว เป็นงั้น ดังนั้นเราฝึกจิต ให้นิ่งแล้วมันจึง รู้จักความ หวั่นไหวของร่างกายสังขาร อันนี้ได้ เป็นงั้นให้เข้าใจ ดังนั้นในการฝึกจิตให้สงบนี่นะ มันจึงเป็นบทบาทเบื้องต้นแห่งการปฏิบัติทางจิตใจ ให้พากันเข้าใจ ดังนั้นการที่ มี ข้อวัดปฏิบัติกัน ได้มาร่วมชุมนุมกัน ในศาลาการประเรียนนี้ ก็เพื่อจะฝึกจิตให้นิ่ง นั่นแหละจุดมุ่งหมายทีแรกนะ เพราะส่วนมาก จิตของคนเราเนี่ยมันไม่ค่อยนิ่งนะ มันมักจะแล่นไปตามอารมณ์ต่างๆ เมื่อสิ่งอารมณ์อันใดเรื่องใดกระทบมาแล้วมันก็วิ่งไปตามเลยอย่างนี้นะ นั่นแหละจึงได้ชื่อว่า จิตนี่มัน ไม่ ตั้งมั่นอยู่ได้ มันก็ไม่รู้ความจริง คนส่วนมากมันเป็นเช่นนี้แหละ เหตุนั้นมันจึงเลื่อนลอยอยู่ในโลกสงสารอันนี้ หนีจากโลกอันนี้ไม่ได้เลย อันนั้น หนีจากโลกอันนี้ไม่ได้ เพราะ จิตใจเลื่อนลอยแล้วมันก็ผูกพัน อยู่กับโลกนี้ เดี๋ยวก็ยินดีเดี๋ยวก็ยินร้าย นั่นเนี่ย ฉะนั้นถ้าเราทำจิตให้นิ่งแล้ว มันจะรู้ได้ว่าร่างกายสังขารนี้ไม่มีอะไรนิ่งๆอยู่ได้ มีแต่แปรปรวนไปอยู่นั้น ทีนั้นแล้วมันก็จะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมา มันไม่เบื่อหน่ายนี่แหละเหตุที่มันปรงมันวางขันธ์ห้าไม่ได้นี่นะ จิตไม่เบื่อเรื่องมันนะ ถ้ากินได้นอนหลับอยู่มันก็ยินดี อยู่กับร่างกายอันนี้แหละว่าตนสบายอยู่ ก็เลยไม่ อยากคิด รู้ความจริงของชีวิตนี้ ก็เพียงแต่อาศัยความสบาย ไปวันๆเท่านั้นเองเนี่ย เป็นอยู่ไป การที่จะทำความเพียรนั่งภาวนา เข้าไป ให้มันเห็นทุกข์ เกิดขึ้นบ้าง น้อยคนที่จะทำได้ พอนั่งไปหน่อยหนึ่งแล้ว พอมันเจ็บมันปวดมันอะไรขึ้นมาบ้างก็เอาแล้วทนไม่ไหวแล้วหาทางที่จะยกเลิก เมื่อเป็นเช่นนี้มันก็ไม่เห็นทุกข์สักที นั่นนะเรื่องมันนะ มันก็ไม่เห็นทุกข์ ดังนั้น ให้พากันเข้าใจว่า ความที่จิตไม่เห็นทุกข์นี่แหละ มันจึงไม่เบื่อทุกข์ไม่เบื่อโลกสงสารอันนี้ มันจึงอยู่ห่างไกลต่อพระนิพพานยิ่งนัก ถ้าหากว่าบุคคล ยังเกียจคร้านอยู่ ยังปล่อยใจของตนให้อ่อนแอ ท้อแท้อยู่เนี่ย แม้จะเข้ามาบวชในพุทธศาสนานี้ มันก็เอาตัวรอดจากทุกข์ไม่ได้ ดังนั้นให้พากันเข้าใจ เราจะรอดจากทุกข์ไปได้ ก็เพราะอาศัย ทำใจเข้มแข็ง ไม่หวั่นไหว นี่แหละสำคัญมาก เพราะว่า ร่างกายอันนี้นะ มันกระทบกระทั่งกับจิตนี่อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นถ้าจิตไม่เข้มแข็งแล้ว มันก็จึงหวั่นไหวไปตามร่างกาย ก็เรียกว่าจิตเป็นทุกข์มันเป็นอย่างนั้น จิตเป็นทุกข์ก็คือจิตวุ่นวายนั่นเองเนี่ย จิตไม่สงบนั่นเอง นั่นเอง จิตหวั่นไหวนั่นแหละลักษณะ ของจิตที่เป็นทุกข์ จิตไม่เป็นทุกข์คือจิตตั้งมั่น แม้ว่าจะ ถูกสังขารร่างกายนี่กระทบกระทั่งอย่างไร มันก็ยังมีสติตั้งมั่นอยู่ได้ รู้ตัวอยู่ว่าตนไม่หวั่นไหว กับร่างกายสังขารอันนี้ รู้ตัวได้อย่างนี้นะ จึงเรียกว่าจิตไม่เป็นทุกข์ ก็ถือว่าจิตนั้น เป็นส่วนหนึ่ง ไม่ใช่เป็น ของร่างกายขันธ์ห้าทั้งหมดไม่ใช่ เป็นส่วนหนึ่งโดยเฉพาะ แต่อาศัยอยู่กับร่างกายอันนี้แหละ แต่เมื่อฝึกฝนให้มันเข้มแข็งหนักแน่น เฉลียวฉลาดแล้วมันรู้เท่าอันนี้ รู้เท่าอาการของร่างกาย ที่มันเคลื่อนไหวไปมา อย่างไรอยู่ มันก็กำหนดรู้ตาม เห็นตามไปเพราะมันไม่หวั่นไหว ถ้ามันหวั่นไหวแล้ว มันจะกำหนดรู้เท่าตามไปไม่ได้เลย มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นขอให้พากันเข้าใจว่า เราอดเราทนเราสู้ ทุกข์สู้ยากทำความเพียร ในชีวิตนี้นะ ให้เต็มที่เสียแล้ว ถึงแม้จะยังไม่ถึงพระนิพพาน แต่มันก็ใกล้พระนิพพานเข้าไปเรื่อยๆให้เข้าใจอย่างนั้น ก็ผู้ที่จะถึงพระนิพพาน ก็เพราะรู้เท่าทุกข์ ตามความเป็นจริงไม่หวั่นไหวต่อทุกข์นี่แหละ เมื่อรู้เท่าทุกข์ไม่หวั่นไหวต่อทุกข์แล้ว ตัณหาความอยากภายในจิตใจนี่มันก็ ระงับไปเลย เพราะว่า ตัณหามันก็อยากให้ร่างกายนี่ แข็งแรงอยากให้ร่างกายนี่อยู่ยั่งยืนนาน ไม่อยากให้เจ็บไม่อยากให้ป่วย นี่ตัณหาประเภทนี้นะ ตัณหาอีกประเภทหนึ่งมันผ่านมาตั้งแต่เป็นวัยหนุ่มวัยกลาง อันนี้ตัณหาประเภทนั้นนะ รักในผัวในเมีย อย่างดูดดื่ม วันนี้ผู้ที่ไม่มีผัวมีเมีย ได้ออกบวชมาแล้ว ก็สละความรักความพอใจ ในเรื่องผัวผัวเมียเมีย มาแล้วบัดนี้ก็ มาติดอยู่ในร่างกายบัดนี้นั่นแหละ มายึดมั่นอยู่ในร่างกายนี้ ดังนั้นมาภาวนา ทำจิตให้สงบระงับแล้ว มันเกิดทุกขเวทนาขึ้น ทำความรู้เท่าทุกขเวทนานั้น ฝึกจิตไม่ให้มันหวั่นไหวเนี่ย ตัณหาที่มันอยากให้ร่างกาย มันเป็นปกติอยากให้มันมั่นคงถาวรอะไรมันก็ระงับลง เพราะรู้ดีแล้วว่า ร่างกายสังขารอันนี้มันไม่เที่ยง ไม่เที่ยงแล้วมันก็เป็นทุกข์มันก็หวั่นไหวไปมา มันก็เป็นอนัตตามัน บังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวัง มันรู้อย่างนี้แล้วมันก็มีแต่อดกั้นทนทาน ไม่หวั่นไหวต่อ ความแปรปรวนของร่างกาย ทำความรู้เท่าว่า ไม่ใช่เราแปรปรวน ขันธ์ทั้งห้าธาตุทั้งสี่มันแปรปรวนต่างหาก จิตมีหน้าที่กำหนดรู้เท่าตามเป็นจริงเท่านั้น เมื่อฝึกจิตให้เข้มแข็งแล้วมันก็รู้เท่าได้ เพราะว่าจิตไม่หวั่นไหวต่อทุกขเวทนานะ นั่นแหละมันก็รู้เท่าได้บัดนี้ ถ้าจิตหวั่นไหวต่อทุกขเวทนาอยู่ชื่อว่าไม่รู้เท่า มันเป็นอย่างนั้น อย่างนั้นอย่าไปกลัวต่อทุกขเวทนา ไอ้จิตตรงนี้มันไม่ตาย แม้นทุกข์จะกระทบกระทั่งอย่างไรอย่างไรมันก็ไม่ตาย อย่ากลัว ทำความกล้าหาญสู้ ไม่หวั่นไหว นี่แหละมันจะพ้นทุกข์ได้ก็ด้วยเหตุนี้แหละ ผู้ใดทำใจอ่อนแอ พอทุกข์มาถึงเข้าก็ ร้องครวญครางไปเลย ไม่มีสติ ควบคุมจิตใจตัวเองได้เลย เช่นนี้แล้วก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ เพียงงั้น ดังนั้นเราต้องรู้ ว่า สิ่งที่ เราจะต้องทำ อันเป็นเรื่องประจำแท้ๆก็คือการรักษาจิต รักษาความรู้ความเห็น ที่ได้บำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้น แล้วอย่างนี้นะ ก็ต้อง รักษาความรู้ความเห็นอันนั้นให้ ตั้งมั่นเป็นปกติอยู่อันนี้ ก็เห็นว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงอย่างนี้ก็เห็นอยู่นั้นหมายความว่างั้น เห็นว่าร่างกายนี้เป็นทุกข์ทนได้ยากทนลำบาก ก็รู้ก็เห็นตามเป็นจริงอยู่อย่างนั้น เห็นว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่ของเรา เราบังคับมันไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น เมื่อรู้ว่าไม่ใช่ของเราเราจะไป เศร้าโศกเสียใจกับมันทำไม ก็ต้องวางตามสภาพของมัน มันจะแตกจะดับก็แล้วแต่เรื่องของมัน ไม่ต้องไปเศร้าโศกเสียใจกับมัน ต้องฝึกจิตใจให้เป็นไปอย่างนี้ จิตนี้นะ เมื่อฝึกให้มันเข้มแข็งอะไรมันก็ยิ่งเข้มแข็งเข้าไปหนักแน่นเข้าไป ถ้าปล่อยมันอ่อนแอเข้าไปเลยมันก็ยิ่งอ่อนแอไปอย่างนี้นะ ดังนั้น อย่าให้มันอ่อนแอ เราสามารถทำให้เข้มแข็งได้ โดยยึดเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลัก ว่าทุกข์เป็นของควรกำหนดรู้เท่า ไม่ใช่เป็นของควรละละไม่ได้ ในเมื่อขันธ์ห้านี้ยังมีอยู่ ขันธ์ห้านี้ยังไม่แตกไม่ดับ ตราบใดทุกข์ก็มีอยู่ตราบนั้น จิตจึงมีหน้าที่ อดกั้นทนทาน เพราะว่าบุญเก่ายังไม่หมด จิตนี่จะถอนตัวออกจากร่างนี้ก็ไม่ได้ เพราะบุญเก่ามันยังรักษาอยู่ ก็ต้องอยู่ไป ก็ต้องอดกั้นทนทานต่อทุกขเวทนาไป นี่ อย่างน้อยทุกขเวทนาอย่างหยาบๆมันก็ ครอบงำจิตใจไม่ได้แล้ว ละโลกนี้ไปสู่โลกหน้า ความทุกข์อันหยาบๆมันก็ไม่ได้ติดตามไปนะวันนี้ มันจะมีความทุกข์ก็ความทุกข์ส่วนละเอียด นั่นแหละ ก็นับว่าเบาจากทุกข์ไปมากมาย ให้เข้าใจอย่างนั้น <coughs> ถ้าเราจะพูดกันไปเรื่องอื่นมันก็ห่างจากทุกข์ แท้ที่จริงคนเราในจิตใจ เลื่อนลอยฟุ้งซ่านก็เพราะว่าสู้ความทุกข์ไม่ได้นี่เองนะ เหตุนั้นจึงอยากจะย้ำเรื่องทุกข์นี้ให้มากๆให้ถือว่า มันไม่ใช่เราเป็นทุกข์ความทุกข์ไม่ใช่มีในเรา ให้มันรู้จะชัดในใจอย่างนั้นเรื่องมันนะ ทุกข์มันเป็นเรื่องของขันธ์ห้าอย่างที่เคยพูดมาบ่อยๆอยู่นั่นแหละ เพราะนั้นอย่าไปลืมข้อนี้นะ ก็ให้เตือนจิตของตนอย่างนี้ เมื่อมันเกิดทุกขเวทนาใดขึ้นมาก็ ให้เตือนจิตว่า ทุกขเวทนาเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้า ไม่ใช่ตัวตนของเรา ทุกขเวทนาเหล่านี้ไม่ได้มีในจิตจิตไม่ได้มีในทุกข์ เราก็ หาอุบายแยก จากกันอย่างนี้แหละ ถ้าเราไม่หาอุบายแยกอย่างนี้มันก็เป็นอันเดียวกันเลย ทุกข์กับจิตก็เป็นอันเดียวกันแบบนี้นะ มันเป็นอย่างนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ก็พ้นทุกข์ไม่ได้แล้วไปสู่โลกหน้าก็ทุกข์นี่ก็ติดตามไปอยู่อย่างนั้นเนี่ย ดังนั้นเราจะรู้ได้ว่าคนเกิดมาในโลกอันนี้นะ มันเอาทุกข์ติดตามมาด้วยไม่ใช่เลย พอ เจ็บไข้ได้ป่วยหรือพอมีใคร กระทบกระทั่งเสียอกเสียใจบ้าง ร้องไห้ร่ำไร สาปแช่งคนอื่น หรือพอเจ็บพอปวดอะไรรุนแรงเข้าไปก็ร้องไห้ร่ำไร นั่นแหละแสดงว่าจิตมันไม่มั่น มันไม่หนักแน่น มันไม่ได้กำหนดรู้เท่าทุกข์ มาแต่ก่อนนู้น มันยึดเอาทุกข์ติดตามมา พอเกิดมาชาตินี้เราก็จึงว่า มาหวั่นไหวกับทุกขเวทนาเหล่านี้ จิตใจอันนี้นะ มันเป็นอย่างนั้น หวั่นไหวกับคนเขาด่าเขาว่าเสียดสี ตัวเองเถียงสู้เขาไม่ได้ก็ร้องไห้ บางคนเป็นอย่างนั้น เรื่องพวกนี้แหละมันเป็นเรื่องหลงเรื่องเมาของจิตใจ เมามาในสงสารนับชาติไม่ถ้วนแล้ว เราควรจะตื่นตัวกันได้แล้ววันนี้นะเกิดมาในชาตินี้ มาได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว บอกว่าทุกข์นั่นมีจริง ทีนี้ทุกข์มีจริงเนี่ยวันนี้ผู้รู้เท่าทุกข์นั้นมันมีอย่างนี้นะ ถ้าไม่มีผู้รู้ ทุกข์ก็ไม่มี ขอให้เข้าใจ เอาใครแล้วจะมา บ่นเพ้อพิไรลำพันธ์ จะมาแสดงออกทางกายทางวาจา ร้องไห้รำไร อันนี้มันก็เพราะอิทธิพลของจิตนั่นเองเนี่ย จิตสู้กับความทุกข์ไม่ไหว ก็เลยแสดงให้กายร้องไห้รำไร เศร้าโศกเสียใจออกมานี่ แท้ที่จริงก็จิตนั่นแหละร้องไห้นะ มันเลยกระเทือนถึงร่างกาย ก็ร่างกายนี่ก็เลยร้องไห้ตามไป ถ้าหากว่าจิตไม่ร้องไห้แล้ว ร่างกายนี่ก็ไม่ร้องไห้เลย มันเป็นอย่างนั้น จิตไม่ทุกข์ร้อนอะไรแล้วอย่างนี้ ร่างกายนี่มันก็ต้องแปรปรวนไปตามเรื่องของมันเท่านั้นเนี่ย ไม่มีผู้เป็นทุกข์กว่านี้นะ เพราะว่าจิตใจมัน ไม่หวั่นไหวแล้วมันไม่ถือว่า ทุกข์เป็นของตนไม่ได้ถืออย่างนั้น กำหนดรู้ว่าทุกข์ไม่ใช่ของตน เป็นเรื่องของขันธ์ห้าต่างหาก อย่างนี้นะ ให้พากันฝึกจิตใจเข้าไปอย่างนี้ อย่าไป ย่อหย่อนอย่าไปสะดุ้งหวาดกลัวต่อความทุกข์ กลัวทุกข์เท่าไรทุกข์ยิ่งย่ำยีเข้าไปเท่านั้น เรื่องมันนะ ถ้าเราทำจิตให้เข้มแข็งไม่หวาดกลัว เข้าไปนี่ทุกข์มันก็เบาบางจากจิตใจไป มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ดังนั้น มันไม่ใช่อื่นไกลอะไรเนี่ย พระพุทธเจ้ายังได้ทรงตรัสไว้ว่า ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่และดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรดับ พระองค์กล่าวโดยสรุปใจความลงไปอย่างนี้นะ ก็เป็นความจริงเนี่ย ความเกิดขึ้นมาแห่งร่างกายสังขารอันนี้ ของร่างกายนี่ไม่เที่ยงนะมันก็หวั่นไหวไปมานั่นนะ นั่นแหละ เป็นเรียกว่าทุกขลักษณะ ลักษณะแห่งความทุกข์ของร่างกาย มันหวั่นไหวไปมา แล้วก็ต้องได้เยียวยาอยู่ทุกวัน เยียวยาด้วยข้าวด้วยน้ำด้วยหยูกยาอย่างอื่น เข้าไปอย่างนี้นะ มันยิ่งพอประทังอยู่ได้ ถ้าหากว่าไม่เยียวยาอย่างนี้แล้ว ไม่ อยู่ยั่งยืนไม่ได้เลยทุกก้อนทุกอันนี้นะ ไม่เยียวยารักษาแล้วก็แตกดับไปไวๆเท่านั้นแหละ มีอะไรอ่ะ อันนี้เรา อาศัยเยียวยารักษาอยู่ด้วยข้าวน้ำ โภชนะอาหารเครื่องนุ่งเครื่องห่ม ที่อยู่ที่อาศัย กันฝนกันลมกันแดดกันสัตว์ มีพิษกัดต่อยอะไรต่ออะไร เราหาทางป้องกันรักษามันอยู่ อย่างนี้นะมันจึงพอประทังอยู่ได้ร่างกายอันนี้นะอันนี้ แต่ถึงอย่างไร เมื่อถึงคราวบุญกุศลที่ทำมาแต่ก่อนมันหมดลงแล้ว ไม่มีอะไรป้องกันได้เลยบัดนี้ ไม่มีอะไรป้องกันได้ มีเงินเป็น หลายร้อยล้าน ก็ช่วยไม่ได้เลย เพราะว่า เมื่อบุญเก่าหมดลงแล้ว อวัยวะน้อยใหญ่ต่างๆเหล่านี้มันไม่ทำงานแล้วนะ เหมือนอย่างรถลาซึ่งไม่มีน้ำมันนะ นั่นแหละ เมื่อไม่มีน้ำมันหล่อลื่นแล้วสตาร์ทก็ไม่ติดเลย มันเป็นงั้น อันนั้นก็ยังชั่วหน่อยนะเอาน้ำมัน ใส่เข้าไปแล้วมันยังสตาร์ทติดไปได้ ร่างกายคนเรานี่ถ้าบุญเก่าหมดลงไปแล้ว แม้จะมีอาหารดีๆมาหล่อเลี้ยงสักเท่าไหร่ มันก็ไม่รับประทานไม่รับอาหารนั้นซ้ำเลย ไฟธาตุมันก็ดับมันก็ไม่ย่อยอาหาร เมื่อไฟธาตุไม่ย่อยแล้วมันก็กลืนไม่ลงซ้ำเลยไม่อยากซ้ำเลย เป็นอย่างนี้แหละร่างกายอันนี้นะ ให้พากันพิจารณา ให้มันละเอียดถี่ถ้วนเข้าไป แล้วเราก็จะได้เห็นได้ว่า อ้าวร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราแล้ววันนี้รวมความลงนะ ถ้าเป็นของเรามันก็ต้องบังคับได้ มันก็จะอยู่ตั้งยั่งยืนต่อไป ตามความประสงค์ของตนนะ แต่นี่ ความประสงค์ของจิตใจในก็หวังว่าจะอาศัย ร่างกายอันนี้อยู่ไปตลอดกาลนานเนี่ย แต่มันไปไม่ได้บัดนี้ มันขอมีขอบเขตจำกัด หมดบุญเก่าแล้วก็ต้องแตกดับทำลายลง รูปร่างอันนี้นะมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นทุกคนขอให้ อย่าประมาท เราจะหวังเอาอะไรกับร่างกายอันนี้ คิดดูให้ดีไม่มีได้อะไรอ่ะ จิตดวงนี้ที่มันสำคัญนะ มันเป็นผู้เสวยทุกข์เสวยสุข ร่างกายมันไม่ได้เสวยสุขเสวยทุกข์อะไรนะ ถ้าไม่มีจิตดวงนี้แล้ว มันก็เป็นเพียงธาตุดินธาตุน้ำละลายออกจากกันแล้วก็มาเป็นธาตุดินธาตุน้ำ ธาตุไฟธาตุลมของเก่า นั่นแหละ ในเมื่อจิตยังคลองอยู่ มันก็ ยังมีกำลัง เดินเหินไปมาได้พูดจาได้ ทำการงานต่างๆได้อยู่ นี่ ดังนั้นเราจะไว้ใจได้ยังไงบ่นี่ ว่าบุญเก่าที่ทำมาแต่ก่อนนั้น เรารู้ไม่ได้ว่าเรามีบุญมากน้อยเท่าไหร่ บุญนั้นมันจะหมดลงเมื่อไหร่ รู้ไม่ได้เลยไม่มีใครมาบอกล่วงหน้าเลย ดังนั้นน่ะ เราจึงต้องเตรียมตัวไว้เสมออย่างนี้แหละ เตรียมตัวไว้ ฝึกจิตให้เข้มแข็งหนักแน่นไว้ อันเผื่อว่าบุญเก่ามัน ใกล้จะหมดลงไปแล้วนะมันทำให้ร่างกายนี่ ทรุดโทรมลงไป รับประทานอาหารก็ไม่ได้แล้วได้กันนิดๆหน่อยๆเพราะว่านั้นนะ นั่นแหละ ญาติผู้ดูแลก็หมดหวังแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นนะเห็นผู้ป่วยเป็นอย่างนั้นแล้วก็ โอ้ยหมดหวังแล้ว ไม่มีหวังแล้วก็เท่านั้นแหละ ก็รอแต่วันแต่เวลาเท่านั้นเอง ในที่สุดเมื่อบุญเก่าหมดลงจริงๆมันก็ ชีวิตนี้ก็ดับวูบลงไปเหมือนไฟ หมดเชื้อนั่นแหละมันก็ดับวูบลงไปอย่างนั้นนะ อันนี้แหละ ควรพากันพิจารณาเสมอเสมอ ไอเรา ขวนขวายอาหารมา หล่อเลี้ยงมันอยู่นี่ ก็มันเป็นกฎธรรมดา ของร่างกายสังขารอันนี้ ถึงแม้ว่าบุญกุศลหนหลังจะตกแต่ง ให้เกิดมาเป็นผู้เป็นคนมา ก็จริงอยู่ แต่ถ้าหากว่าไม่เอาอาหารหล่อเลี้ยงแล้ว ร่างกายนี้ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ถึงบุญกุศลจะ ตามมาตกแต่งให้ก็ตาม ถ้าไม่รับประทานอาหารแล้วเป็นอันอยู่ไม่ได้เลย เป็นอย่างนั้น ดังนั้นเราต้องรู้เหตุปัจจัย ของร่างกายสังขารอันนี้ ให้ ท่องแท้ให้แจ่มแจ้งในใจ แล้วเช่นนี้ เราก็จะได้รู้ได้ว่า เหตุปัจจัยที่ตกแต่งร่างกายนี้มันก็ไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืนอย่างนี้แหละ มันก็มีแตกมีดับเป็นธรรมดา เมื่อเหตุปัจจัยในนี้ดับแล้วร่างกายอันนี้ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ก็ต้องแตกดับไป เรา หัดปรงหัดวาง ไปเสียทุกวันทุกคืนไปทำจิตให้สงบลงไป ก็ชื่อว่าวางแล้ว วางขันธ์ห้านี้ลงไป เช่นนี้แล้วก็ ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทเกียมเนื้อเกียมตัวอยู่ ทุกเวลานาที ก็จะเป็นผู้ ไม่ผิดหวังแน่นอน ก็จะไม่ได้ไปสู่ทุกข์ เมื่อไม่ไปสู่ทุกข์แล้ว ก็มีความสุขเป็นที่ไป ดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้